สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแนะนำแปลงที่ 23 ที่ดินเปล่า 24532 เนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 50 ตรวตเชียงแหวอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี แหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดง ไร่ละ 350,000 บาท เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ และอยากมีที่พักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศ
ตรงนี้เป็นพื้นที่อยู่9 ไร่1งาน
สบายๆ ที่ดินเปล่านี้มีข้อดีหลายประการเช่น
40ตารางวา ครับอยู
เป็นที่ดินสว่ยงามมีความกว้างขวางเหมาะสำหรับการสร้างบ้านหรือรีสอร์ท
ทะเลบัวแดง ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี
เป็นที่ดินใกล้เคียงกับแหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดงซึ่งเป็นสถานที่ชื่อดังของจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานี ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่เพิ่น
เป็นแหล่งผลิตบัวแดงของประเทศไทย
เฮ็ด บ่อเลี้ยงปลา
เป็นที่ดินใกล้เคียงกับถนนใหญ่สะดวกในการเดินทางและการคมนาคม
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเหมาะเกี่ยวกับ
เป็นที่ดินมีค่าเพิ่มขึ้นตามเวลาเพราะเป็นพื้นที่พัฒนาและมีการลงทุนจากภาครัฐและเอกชน
เรื่องการเฮ็ด ร้านอาหาร ครับหรือว่าธุรกิจอื่นๆ
เป็นที่ดินมีโปรโมชั่นพิเศษเช่นสดและผ่อนได้ไม่มีดอกเบี้ยฟรีโอน
บรรยากาศดีมากครับอยู่ ท้องทุ่งนา
ถ้าคุณสนใจแปลงที่ 23 ที่ดินเปล่า 24532 เนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 50 ตรวตเชียงแหวอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี แหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดง ไร่ละ 350,000 บาท เพียงติดต่อ ไลน์ ID 0982106609 เพื่อจองหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่อยู่9 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา
ห้ามพลาดโอกาสดีๆ เช่นนี้เพราะจำกัดเพียงแปลงเดียวเท่านั้น
ทะเล